สบายดีทุกคนสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว รอน channel มื้อนี้ก็ เดินทางคือเก่าคือเดิมทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาแต่ชายแดนคือเก่า ตอนนี้เฮาก็ฮอดเขตบ้าน บ้านหยังน้อเนาะเบิกจำบ่ได้ปานใดเนาะมันหลายจุดหลายหม่องพี่น้องเอ้ย จุดนี้จะลงค่อยเนาะจะมี ทางหน้าก็จะเป็นภูเขาเนาะ จุดนี้แหละที่ว่าหม่องน้ำท่วมวังเดือนที่แล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนมันขัวอย่างกันนี่บ่จำปานใดมันหลายจุดหลายหม่องก็บ่จื้อเนาะ ศาลา ศาลาสถานี สุขศาลาหยังแหละแถวนี้แหละ ฝนตกเมื่อวานนี่นะน้ำพอดีน้ำสูบไว้ น้ำสูบไว้ ตึกสะดุ้งก็สิถือมึงเธอเห็นเขาเจ้าตึกสะดุ้งท่านผู้ชม บริษัทเนี้ยบริษัทเก่าแก่แต่มึง บ้านเขาเจ้า แล้วหวยอีหยังแหละหวยน้ำมีกับบ่แม่น บ่จื้อซับ น้ำท่วมเดือนก่อนรถ ไปบ่ได้ มื้อหนึ่ง ตกอีกงวดนี้ก็คะแนนแต่บ่แห้งบ่ได้บ้านซบมีเออบ้านซบมี จื้อไว้ในใจก็ยังบ่จื้อบ้านซบมีบ้านซบมี เออจะเป็นนี่แหละมันต้องไปทำเป็นห่วยเป็นหยังนอ สายน้ำกอกคือสายน้ำหยังแหละมันเกี่ยวงูไปจังไดล่ะ เราเลาะตามเส้นทางหรือที่สเปดเอนี่แหละ ไหลลงเป็นน้ำกอกไหลลงพุ่นแล้วสิบางเหียงขัวเซโปน มันคือการเดินทางก็ประมาณนี้แหละคนเด้อเนาะ คอยแล่นไปคอยไป เกียร์สอง เก้าสามสิบ สีเวลาสีเวลานี่แหละมัน แล่นไปบ่ได้ หนทางบ่ดี <coughs> ยังเห็นอยู่เลย เห็นตึงผ้าบ่ สิไปเห็นกระโปรงรถเนาะทุกคนเนาะเห็นก็อดเอาเด้อ ถ้าอยู่หน้ารถก็ประมาณนี้แหละ มันมีแดดมันนี่ครึมๆเป็นแบบแดดมกขี้เถ้า ผู้ที่เหลื่อมตา โอ้เทียงนาเนาะคักแลโมเดิร์น เออเสียแต่เป็นบริษัทเอากอกไปเนาะ มีไฟเสยผมนิ่งแล้วคนอีกมีตูบน้อยมีลม โอ้ ได้ธรรมชาติคักอยู่ดอกมาปลูกเสียงให้เทียงหน้าเนี่ย ป่าอยู่เขาลำเนาไผ่บรรยากาศสุดยอด เพียงขั้นเดียวรถเท่าก็ได้ นั่งไปน้ำมากกับปวดอินงอนพี่น้องเอ้ยปวดท้ายทอย นวดไปน้ำบางเทือก็ได้จะมาบนทุกคนเด้อเราสู่ฟัง เออไปแบบสบายนะครับรถก็ได้มันเธอก็หาวนอนไปน้ำ มันเธอก็ลุ้มกับพระเจ้าทักษิมองมองสิลี ทักสิลีไปทางไหนหลุมก็ได้ รถบรรทุกแล่นลายแหละเจ้าเหยียบคอยเหยียบเจ้าควัดคอยควัดก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ถนนก็เด้ยบ่อยากดีไปได้ส่วง เขย่าว่าแม่น หยังพุ่นแล้ว เออนี่ช่วงแดดออกแน่จังน้อยนี่เนี่ย โอ้ มีหลุมเลยว่าพวกกัน ตัวหลุดบ่ นี่นี่เห็นว่าจะไปหอดสายนี่เออ คือเบรกอยู่สนะก็เอา โอ้ แล้วก็ล่อรุด มันแล้วก็บ่เห็นถนนหนทางก็ได้ แล้วถนนเขาบ่อคำทุกคนเอ้ยเบิ่งน้ำกัน ถนนเขาบ่อคำนั่นนี่เบิ่งน้ำกันเด้อ ไอ้เนาะ พากันมานอนกลางทางเนี่ยบ่ย่านรถเขาเหยียบคอบ่เนี่ย นั่นน่ายบ่ย่านรถเขาเหยียบคอ งัวน้อย ก็นั่งรถไปก็จะง่วงพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดแหละ หากมันบ่เห็นส่งอยู่ บ่ได้ค่อย บ่ได้ไวปานใด ต้นหน้าเป็นผู้อัน สิว่าผู้หัวโหลนก็บ่แม่นทุกคนตะกี้เขาเจ้าอาจสิเฮ็ดให้นั่นแหละ พอเฮ็ดให้แล้วบาดมันกกไม้ใหญ่มันมันมันบ่เกิดเนาะมันก็เลย มีแต่หญ้าเลี้ยวไปมันก็เขียวเนี่ยเคยเห็นแต่ในคลิป แถวเชียงขวางบ่ภูหัวโหลนอันนี้ก็วิลล่าก็มีกันเด้อภูหัวโหลนทุกคนเบิ่งนำกันเนี่ย อันนี้เขียวนะแม่นแหละ แม่นมันซูมมาใกล้ๆเนาะก็จะเบิ่ง โอ้ยคือสิ่งแต่หมอนี่ อุ้มลูกน้อยน้ำพร้อมโอ้ยพาลูกสิ่งก็ได้ เออคือเห็นแต่ข้าวเขามีลูกน้อยอย่างนี้คือเดียวแล้วเนาะบอกทรงทุกคนเลย เออ นี่ตรงนั้นก็อุ้มน้อยเขาก็เป็นคนขับนะไปกับผ่านนี่มาจุด ผ่านจุดนี้คือกันเลยทุกคนเอ้ยสมัย มีลูกเล็กๆแดงก็ได้ มีลูกน้อยก็คือเดียวแล้วพอเขาใหญ่มาจากงามใด เขาใหญ่มากครับอ้าว คือจะบอกบ่เคยมีลูกน้อย <laughs> เนาะทุกคนเนาะชีวิต ชีวิตคือการต่อสู้สู้ต่อไป อุปสรรคมากมายหนี้สินพอสมควรเพราะว่าไปทางทุกคนเนาะ แต่ว่าลูกผู้ข่ายขึ้นมากันยังก็ได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวพอห้องนี้กันขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เก็บภาพบรรยากาศสองฝากข้างถนนลูกลัง ถนนเส้น อาร์ สองแปดเขาเมืองวิระบุรี ถือว่ายังลายตรงไหนยังมาทันลาดยางลายเป็นหลุมเป็นบ่อลำบากอะไรน้อยหนึ่ง คอยไต่ไปเนาะคนเนาะโอเคเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้า